เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงิน การเงินคล่องตัวมาก คล่องตัวทั้งขาเข้าและขาออก ขอให้คุณจัดการวางแผนการเงินให้ดี เรื่องของการงาน ช่วงนี้ทำอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูง งานหนัก งานเหนื่อยแค่ไหน แต่ก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณหวังไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมักมีความคิดเป็นของตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ส่วนคนโสดตอนนี้ยังไม่มีความรักเข้ามาเลย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายความสามารถ ทำให้คุณมีไฟและนานไปกับการทำงานอีกครั้ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะดำเนินไปอย่างเรียบง่ายไม่หวือหวา แต่ความรักของคุณจะซึมลึก ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับใครบางคน และก็เริ่มศึกษาดูใจกันอย่างเงียบๆ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินมีโอกาสเพิ่มรายได้ เพิ่มพูนมาจากหลายช่องทาง ทำให้ผลตอบแทนที่ได้ค่อนข้างดี เรื่องของการงานความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ สิ่งที่คุณไม่คิดไม่ฝันก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะพัฒนาไปอีกขั้น อาจจะมีข่าวดีสำหรับคนที่เคยคบหากันมานาน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบปะกับคนดีๆ จากการแนะนำของเพื่อนฝูง สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินเข้ามามากมาย หาเงินเก่ง ลงทุนเก่ง และใช้เงินเก่งอีกด้วย จ่ายอะไรก็ขอให้คิดเอาไว้ก่อน เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณขาขึ้น ทุกอย่างจัดสรรลงล็อก แสงแห่งความสำเร็จสาดส่องเข้ามา ทำให้คุณสมใจปรารถนาทุกอย่าง รักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีอะไรก็ยอมก็ยอมกันไป จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณยืนยาวมากขึ้น ส่วนคนโสดอาจจะสปาร์กกับใครสักคนในช่วงนี้ แต่ก็ยังไม่ตรงสเปคที่คุณวางไว้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินจะวางแผนแบ่งสัดส่วนในการออมก็จะจัดการได้ดีมาก เรื่องของการงานดวงการงานของคุณตอนนี้มาแรงแซงโค้งไปเลย ความสำเร็จดีเยี่ยม และจะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นนักสร้างเงิน สร้างทอง สามารถที่จะหาเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนดีๆ หลังจากที่โสดมานานแสนนาน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณดีไม่มีที่ติ เงินทองไหลเข้ามาเทมาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงานของการงานหมกมุ่นขั้นสุด แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วก็ว่าได้ เหนื่อยมากถึงมากที่สุด แต่ผลลัพธ์ที่ได้ดีต่อใจอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไร แต่ลึกๆในใจก็อยากจะเปิดอกเคลียร์กันบ้าง ส่วนคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนคบหาใคร เพื่อคลายเหงาให้ค่อยๆศึกษาดูใจไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินตอนนี้ต้องตรวจเช็คอาการให้ดี เพราะมีวี่แววว่าสภาพไหลของเงินของคุณไหลออกไม่หยุดเลยทีเดียวก็ว่าได้ เรื่องของการงานความสำเร็จตอนนี้ยาวข้ามปีเลยจ้า เรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณมาแรงแซงโค้งไปเลย กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงไปเลยตอนนี้ความสำเร็จก็จะเข้ามาแบบรัวๆเช่นเดียวกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างโลกส่วนตัวสูง แต่ก็เข้ากันได้ด้วยดี เพราะความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดจะมีคนมารักมาชอบจากการแนะนำในวงเพื่อนฝูง ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ